สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะยังอยู่กับการลบพื้นหลังลายเซ็นให้โปร่งใสนะคะ เป็นคลิปที่ปรับขั้นตอนให้น้อยลง เพื่อให้ทำตามได้ง่ายขึ้นนะคะ เริ่มจากการใช้แอป Fast Scanner ถ้าในสมาร์ทโฟนนะคะยังไม่มีก็ไปโหลดแอปมาก่อน แล้วก็ไปที่แอป กดที่รูปกล้อง โฟกัสได้แล้วกดที่ปุ่มชัตเตอร์ ใช้เหมือนแอปของกล้องถ่ายรูปเลยนะคะ หลังกดปุ่มชัตเตอร์จะมีเส้นขอบสีเขียวขึ้นแบบนี้ ให้ลากเส้นสีเขียว โดยให้เส้นทั้ง4ด้านนะคะ ชิดกับลายเซ็นให้มากที่สุด เพื่อที่เวลาที่เราเอาลายเซ็นไปแทรก จะได้ง่าย จะได้ไม่กินพื้นที่นะคะ จะเลือกเป็นขาวดำก็ได้ ตัวอย่างนะคะ เลือกเป็นสี เป็นแบบ Color กดที่ 3 จุด 3 ขีดนะคะ ด้านบนขวามือ เลือก Save to Gallery กด Save ไปแล้วนะคะ ให้เราไปดูที่ Gallery ของเรา ก็จะเห็นภาพลายเซ็น ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ Fast Scanner ทีนี้เราก็แชร์ภาพไปไหนก็ได้นะคะ เช่น เอาไปไว้ที่ Google Drive หรือง่ายๆก็ส่งไลน์ให้เพื่อน ส่งไลน์ไปให้เพื่อนก่อนนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ วางมือถือ จากนั้นก็ไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ ล็อกอินไลน์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ ไปเปิดแชทที่เราส่งไลน์ให้เพื่อนเมื่อกี้นะคะ เพื่อกดดาวน์โหลดรูปภาพลายเซ็น โดยทั่วไปไฟล์ที่เราโหลดจากไลน์จะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ไปที่โปรแกรม Microsoft Word วางเคอร์เซอร์ ในตำแหน่งที่ต้องการแทรกลายเซ็น แล้วก็ไปที่เมนู แทรก รูปภาพ จากอุปกรณ์นี้ พอเราได้ภาพแทรกมาใน Word แล้ว ให้ย่อขยายตามเหมาะสมเลยนะคะ จะพิมพ์ก็ได้หรือว่าย่อขยายโดยการ ใช้เมาส์คลิกลากก็ได้ พอย่อได้ขนาดที่โอเคแล้ว ก็ไปที่ เมนูรูปแบบ ต้องคลิกที่ภาพเอาไว้นะคะ ให้มันมีจุด วงกลมเล็กๆ แล้วก็ไปที่เมนูรูปแบบ การตัดข้อความ ตัวนี้ก็ลองเลือกดูนะคะ อาจจะมีความแตกต่าง แต่ขอแนะนำเป็นเลือกเป็นให้อยู่ข้างหน้าข้อความ เราก็จะเห็นว่าลายเซ็นอยู่หน้าข้อความแล้ว แต่ว่ามีพื้นหลังบางข้อความอยู่ ให้ไปที่ สี เลือกสีตรงนี้ด้วยนะคะ เลือกเป็นเหมือนเลือกโทนสีเอาไว้ ถ้าเครื่องไหนเมนูไม่เป็นตามตัวอย่าง อาจจะอยู่ที่เวอร์ชั่นของ Microsoft Word นะคะ เลือกสีแล้วไปที่กำหนดสีโปร่งใส หลังจากนั้น เมาส์ก็จะกลายเป็นรูปเครื่องมือกำหนดสีโปร่งใส แล้วให้คลิกที่พื้นสีขาว เพื่อให้พื้นสีขาวหายไปนะคะ จะเห็นว่าลายเซ็นไม่มีพื้นสีขาวแล้ว จากนั้นไปปรับอีกนิดนึงนะคะ ไปที่การแก้ไข ทำให้คมชัดขึ้นหรือว่านุ่มลง เมื่อเลือกนะคะ ก็จะเห็นว่าสีของเส้นลายเซ็น ก็จะเป็นสีฟ้าเป็นสีน้ำเงินขึ้น จากเดิมที่ดูเป็นสีดำนะคะ ก็จะทำให้เหมือนลายเซ็นสีเหมือนลายเซ็นหมึกปากกาจริงๆนะคะ เท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะบันทึกเอกสารเป็นเอกสาร Word นะคะ บันทึกเป็นตรงนี้เลือกเป็นเอกสาร Word จะเป็นไฟล์ docx นะคะ ไว้ใช้งาน หรือจะบันทึกเป็นภาพ PNG พื้นหลังโปร่งใสเอาไว้ใช้งานก็ได้ โดยไปที่ เมนูหน้าแรก คลิกที่ภาพก่อนนะคะ ไปที่เมนูหน้าแรก เลือกคัดลอก จากนั้นก็ไปเปิดโปรแกรม Paint โดยไปที่ปุ่ม Start Windows Accessory Paint แล้วก็คลิกปุ่ม Paste นะคะ วาง ภาพ ไปที่ไฟล์ Save as PNG Picture เท่านี้ก็จะได้รูปภาพลายเซ็นพื้นหลังโปร่งใสเอาไว้ใช้งานแล้วนะคะ สรุปก็คือไฟล์ที่เกี่ยวข้องมี3แบบ 3 ไฟล์ด้วยกันนะคะ 1 ก็คือไฟล์ .jpg เป็นรูปลายเส้นที่ได้จากมือถือที่มีพื้นหลังสีขาว ที่เรา จะใช้แอป Fast Scanner นะคะ เซฟออกมา 2. ไฟล์ .docx ซึ่งเป็นเอกสาร Microsoft Word 3. ไฟล์ที่เป็น .png เป็นรูปภาพที่พื้นหลังโปร่งใส นะคะ ทีนี้เวลาเราเอาไปใช้งาน คือเราแทรกใน Word ได้แล้วเนาะ เอาจาก รูปที่ได้จากที่เราสแกนจากมือถือไปแทรกใน Word ได้เลย ในการแทรกลายเซ็นใน PDF เราสามารถที่จะทำได้โดยการ เราไปที่ Word คลิกที่รูปภาพเลยนะคะ แล้วก็กด Copy แล้วมาเปิด เอกสาร PDF แล้วก็กดวาง กด Ctrl V นะคะ วางลงไปเลย แล้วก็ย่อภาพได้แบบนี้ หรือ ไปใช้ เมนูนี้ค่ะ แทรกลายเซ็นกันนะคะ ตัวนี้ถ้ามันมีอยู่แล้วเรากดลบออกแล้วก็เพิ่มลายเซ็นเข้ามาใหม่ ลายเซ็นแล้วเลือกเป็นรูปภาพที่เราเซฟมาเมื่อกี้นี้ แทรกตามนี้นะคะ อันนี้ก็ลองปรับใช้กันดูนะคะ แบบไหนง่ายใช้แบบนั้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ